Hụt một cháu Mình nè cháu này Hụt một cháu Mình nè cháu này Hụt một Mình มันแนคนลนเจ็ดมมันแนคนันยเจ็ดมมันแนคนันยเบดโมมนแน่ชินนาเดโมมนแนชินนาเดโมมนแนชินนาเกม มันแน่ยู่ไหน9โมมันแนี hmm. Element, ่ย <whole. S 2> okay. um, ู Pal ่ไหน9โมมันแนีู่่ไหน10โมงมันแน่เซนไห10โมงมันแนี่เซนไห10โมงมันแน่เซนไห11โมง ันนสตนาย1โมงวันนสตนาย1โมงวันนสตนายเที่ยนี่แหละสนายเที่ยนี่แหละสนาเที่ยนี่แหละสนาไไปโม นี่แหละตะไนไปโม,ปมนี่หละตนไปโมนี่และตน่ไปสองนี่แหละตะน่ไปสองนี่และตะนไปสองนี่และตะไน่ไปสนี่แหลเต่น phải 3 Nhi lẽ tàu này Phải 3 Nhi lẽ tàu này Sì si mô yên Nhân nề lý này Sì si mô yên Nhân nề lý này Sì si mô yên Nhân nề lý này Hà si mô yên Nhân nề ngã này ห้าโมยเยนยันเนียไนห้าโมยเยนยันเนไนหกโมยเยนยันเน่าไหกโมยเย็นยันเน่เช้าไนหกมยเยนยันเน่าไหนึ่งทุ่มย่าคนอะไ หนึ่งทุ่มยาคอนนาไนหนึ <convolution unlikely> <voiture> ่งทุ่มยาคนนาไนสองทุ่มยาชินไนสองทุ่มยาชินไนสองทุ่มยาชินไนสามทุ่มยาปูไนสามทุ่ม ยาปูนสามทุ่มยาปูนสี่ทุ่มยาเซนสี่ทุ่มยาเซนัยสี่ทุ่มยาเซนัห้าทุ่มย่าสะนห้าทุ่ม ยสนันาทุ่มยสนันเที่ยงคื่อยสนนยเที่ยงขือยสนนเที่ยงคื่อยสนนไยตีหนึ่งมณฑนไนทีหนึ่งณน ตีหมันแน่นตีสมนแน่นาะไตีสมนแน่นาะตีสมันแน่นาะไตีสมนแน่เต้ายนตีสมันแน่เต้าไนตีสมนแน่เต้ายตีสี มันแน่ลีนไยตีซีมันแน่ลีนายตีซีมันน่ล ah. ีนายตีฮมันนี ah. ่งนไยตีหามันน่งานไหตีมันน่นาย